เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มา เจอหน้ากันอีกครับผมเจอหน้าพ่อตากันอีกคือเก่าครับ แนวทางนะครับแนวทางตัวเลขหวยฮานอย เมื่อวานมาเว้าถึงหวยฮานอยกันจังไรครับผม ก็เมื่อวานนี่ เจาะ สายลูดเนาะโอ้โหน่าจะเข่า 42 ให้เนี่ยครับเฉียดไปครับไปออก 43 อีกแล้ว ฮานอยมันชอบออกตัวเก่าขาเฮาตลอด บ่คิดว่ามันจะมา 43 มันก็มาอีกเนาะมา3มื้อ มาเป็นเพียงแนวทางให้คือเก่าแล้วครับผม มักก็จัดไปครับ บ่มักกับ เบิ่งเป็นแนวทางไปครับผมบ่มักกับเบิ่งเป็นแนวทางไป รับชมติดตามกันไปครับผมยาวๆครับ วันนี้วันจันทร์นะครับวันจันทร์จะมีหวยลาวน้ำเด้อ จันทร์หวยลาวพัฒนาเฮากะ จะคำนวณแยกให้ครับผม มันก็ได้คนละตัวกันอยู่แล้วเนาะแต่ว่า บางที่มันตัวเลขครับมันสามารถออกได้หมดน่ะ เราเอาแน่เอานอนบ่ได้ครับผมตัวเลขนี่มันสามารถออกได้เบิดแล้วครับ มาบอกอาการครับอาการก็เริ่มดีขึ้น เนาะมื้อที่3ก็ อาจจะมีบางนิดๆน้อยๆครับ แต่ก็บ่รุนแรงเท่ามื้อแรกมื้อแรกจะ ปวดหลายครับ มาอัปเดตอาการแล้วก็จะมาลงหวยฮานอยให้คือเก่าครับ ตัวจอเฮาเมื่อวานนี่กว่าจะมากอะ VIP เนาะ มันไปไกลเหลือเกินครับ VIP ตลอดเลยครับผม เมื่อวานคิดว่ามันจะเข้า พิเศษให้นะแต่มันก็บ่เข้าเนาะเฉียดไปแต้มเดียวครับ สายลูดเขาอยู่ครับเมื่อวานนี่สายลูดเขาอยู่ฟันให้4เมื่อวานนี่ครับผม มา ยี่กีมื้อนี้ครับวันจันทร์ครับ วันจันทร์ประจำงวดวันที่8มีนาคมมื้อนี้วันจันทร์มีหวยลาว มายี่กีบวกล่าหุ้นครับ1กับ6วิ่งลูดจัดไปครับผม มื้อนี้ตัวเด่นเฮา ยี่กีล่าหุ้น หุ้นกะ เริ่มตั้งแต่นิเคอิจีนไปเลยเด้อครับถ้าเข้าแล้วก็หยุดพอขอให้หยุดขอให้พอ เข้าตัวใดวิ่งลูดจัดไปหรือว่าเขาจะมักลูดล่างอย่างเดียว2ตัวลูดบนอย่างเดียว2ตัวถ้าตามเข้าแล้วก็หยุดครับ1กับ6ฟันธง ล่าหุ้น เป็นเพียงแนวทางให้คือเก่าแล้วครับผม มาฟังผลหวยฮานอยกันจักหน่อยครับฮานอยประจำงวดวันที่7หมู่บ้านครับ พิเศษออก668ล่างออก43ลูดสายลูดเข้า4ครับเมื่อวาน เฉียดแต้มหนึ่ง42ส่วนฮานอยปกติออก433ล่างออก32จะจับ3มาเมื่อวานนี่เข่าเนาะ เผอิญมันบ่ได้3นี่แหละครับมันก็ตายเลยครับผม VIP อัดไปหาวไป VIP ออก395เข่าครับตัวเจาะตัว กันเฮา95ตัวเจาะ10ตัว เข่า95ให้ ล่างออก55เบิ้ลใหม่ครับ เบิ้ลมาแต่ว่าตัวเจาะเฮาเขาอยู่ครับ95นะครับผม VIP มัดใจเหลือเกินตัวเจาะ เป็นเพียงแนวทางนะครับผมมาต่อกันเลยครับผม ตัวเลข วันจันทร์นี้ครับ ฮานอย ประจำงวดวันที่8มีนาคม มื้อนี้ครับ สายลูดสายวิ่ง ฟันธง สายลูดสายวิ่ง มื้อนี้ ฟันลูด9ครับหายไปลูด9ตัวเด่นเฮา9กับ6ครับมื้อนี้คำนวณได้9กับ6ฟันลูดไปที่9มา ตัวเน้นครับตัวเน้นตัวแดง96 99 96 99ตัวแดงครับตัวเน้น9จับคู่ครับ91 94 96 99 91 94ลูด9ฟันธงมือนี้ครับ เป็นหมูหรือเป็นจาเนาะบาทนี้ฟันธง มากระจัดไปครับผมมากระจัดไปเลยครับ สายจอก็มี10ตัวเด้อ สายหลุดฟันธงตัวเดียว ไม่ต้องไปเอาตัวอื่นถ้าผู้ใดมักสายหลุดเนาะ ได้ก็ได้เสียก็เสียคิดไปแค่นี้ครับผมสายหลุดก็มีตัวหนึ่งครับ มา ต่อกันเลยครับผม6ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งคือ6 6จับคู่ครับ61 63 64 61 63 64ครับผม ไปต่อหรือสิพ่อทำนี่ จัดไปเด้อครับพี่น้อง มัก แนวทางทางช่องเฮาถ้าผู้ใด หรือว่าจะเปรียบเทียบกับเลข อาจารย์ที่ท่านชอบก็ได้เนาะถ้าตรงกัน จัดไปครับผมมาตัวกันครับ13 14 34 13 14 34 10ตัวจอครับผมทางช่องเฮาจะจอไว้แค่10ตัวเท่านั้นมันก็เยอะอยู่นะ สำหรับ ไปกลับน้ำเด้อครับผมเนาะมันไปกลับมันก็เลยหลาย จากหน่อย10ตัว เขาบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดานะครับเขาบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดา10ตัวเจาะให้แล้วครับผม มาจับ3ตัวครับขอเข้า3ตัวบ้างนะ3ตัว ต่อกันเลยครับผม996 996 696 596อีกตัวหนึ่งครับ599โอเคครับผมกับแนวทาง จับ3ตัว หวยฮานอยมือนี้กะกำลังใจครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชม ขอให้มีความสุขหลายๆเรื่อยๆเฮงครับผม